โอ้ยป้าก็อ่านบ่เข้าใจ กินเสร็จยังค่ะอยู่จ้า ยังไม่เก็บ กินเสร็จแล้วแต่ยังไม่เก็บจานใช่ไหมเนี่ย แสดงว่ายายเทพขึ้นไลฟ์แม่นบ่นี่ ป้าบ่ได้เข้าไปเลยได้นี่ มาพี้แต่ว่าถามหลานอยู่ เพิ่นเข้าไปเฮียงคนนี้มื้อเช้าบ่
เอาโจ๊ะ โจ๊ะ
สาวเสื้อเขียวเข้าไปอยู่มั่ง
โจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะ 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 จิกุชาโจ๊ะ
ยายเทพขึ้นเวลาไหน
โจ๊ะ อุ้ยหัวไปด้วย
ขึ้นไลฟ์บ่ ก็สิได้ไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกสติกเกอร์ทุกไลค์ทุก
ป้านะ
love ทุกคอมเมนต์
ป้าอยู่ป้า
อันพิมพ์ถูกค่ะแต่ มันเด้ง ไป มาผิดว่าซั่น มันเด้งผิด พิมพ์ถูกแต่มันเด้งบ่ถูก <laughs>
เดี๋ยวมานี่
วันนี้ลืมยายเทพไม่ได้เข้าไปหาเลยว่าซั่น อันน้องเมติกว่า บางทีก็เข้าไปหลังบ้านให้พี่น้องเด้อจะเด้อซุมื้อนี้ อันคันเข้าบ่ทันก็ไปให้เพื่อนพี่ๆน้องๆเต็มที่ไผมีงัวมีควายก็ไปเกี่ยวหญ้าให้ เนาะค่ะพี่น้องเต็มที่เพราะว่า ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้เข้าไลฟ์ไปบ่ทั่ว บ่แม่นหยังไปบ่ทั่วถึงยายเล็กคนงามสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาทักทายเป็นกำลังใจให้ สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ เลข8ค่ะว่าซั่นว่าโอ้หมานเว้ยมื้อนี้ได้เลข8 <laughs> แค่เล็ก <laughs> หมานเลยมื้อนี้ <laughs> เอาที่สะดวกค่ะแม่ติ๊กจากยายไอ้สังขยายายเทพนะคะ แม่นอยู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆบางเทื่อเพิ่นก็ ไปบ่ทั่วถึงก็เห็นใจเพิ่นได้เห็นใจหมู่อยู่
เอาจับพริกกับลูกขายรถได้ไง
บ่ได้เครียดให้หมู่หมู่บ่ไปบ่มาหาก็บ่ได้เครียดให้หมู่เห็นก็เบิ่งคือเก่า เพราะว่าก็คิดเห็นอยู่ว่ามันยากแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพิ่นก็ บางทีเพิ่นก็อยู่บ้านอื่นอยู่เฮาขึ้นจั่งซี้ มันบ่ได้แม่นเวลาเฮาจั่งซี้เนาะแม่นบ่ เพื่อนๆเพิ่นก็อาจสิบ่ได้มาหาก็บ่เป็นหยังก็ไปเบิ่งย้อนหลังให้กันก็ได้ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเข้าใจเห็นใจสุผู้สุคนที่บ้านที่บ้าน love love <laughs> love เก่า <laughs> love เก่าเก่าหน้าเก่าหลัง อัน กลับไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามาหา
ไม่ออก
เขาไปเบิ่งให้เพื่อนๆสุผู้สุคน บางทีก็ ไปหลังแหน่ไปหน้าแหน่ก็แล้วแต่เวลาเลยนะเลย ไอ้หยังก็เขาเอิ้น
เอ็ม
แล้วแต่เวลามันว่างมันสะดวกบ่สะดวกเนาะค่ะพี่น้องบางเทื่อก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่
จบไม่จบเลย
มันก็อาจสิบ่ได้เข้าไปหาพี่หาน้อง
ไหนจบ
มามัวครัวแต่โทรศัพท์อยู่มันก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องยามเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เห็นใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ่ว่าเขาบ่ว่าเรานะ
ไหนจบ มีไหม ไม่มีเหรอ
ก็อาจจะเป็นเหมือนกันบางเทื่อบางที
นี่มานี่
แต่มื้อนี้แล้วแต่เว้นอยู่ แล้วกินแล้วเรียบร้อยนำ มื้อนี้ I love you พี่สีบ้าน <laughs> ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้องจักหน่อยปากก็ลงไหลเด้อ ทักทายกัน ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาหลัง โอ้โตแล้วสายสารเขาไปบ่ โอ้ยร้านก็จะเป็นทักมาดู สายสารเขาติดกระเป๋ามาวันนี้ เขาโทรทักหาของเขาอยู่นี่เป็นระยุงระยิงอยู่นี่
อ้าวเปิดประตูนี่ยังไม่รับเลย
เอาใส่กระเป๋ามาของเขา
เอ็มมานี่
น้องเมินน้องเมิน I love you ทางนี้ก็สิพี่สิบ้าน I love you ยายเล็กยายเล็กคนสวยยายเทพ love love จากน้องสีบาน
อะไรปลาเน่าอ่ะ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ เดี๋ยวป้าก็สิลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ปลาไม่ค่อยสุกเพราะว่า
ทานนี่มันอ่อนบ่อ่อน
ป้าก็สิลงไลฟ์ก่อน บ่าวน้อยคำม่วนโอ้เดี๋ยวทักทายบ่าวน้อย1 นาทีเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
นี่
ป้าควรบอกจะลงแล้ว
จบนี่
เขาก็อิ่มแล้วน้ำก็อาบแล้วบ่ทันได้อาบ <laughs> บ่ทันได้อาบมาเปลี่ยนชุดได้นี่ เออ มาสวมชุดนอนอยู่นี่มันเมือก มันเมือกหลายแบบแล่นหลายมันเมือกหน้าก็เลยหนหวย อึดอัดก็เลยมาสวมแก้ส่งในออกเหลือแต่ส่งนอก ไว้เพราะมันนั่งสบายๆจักหน่อยเพราะว่ามันอึดอัดแฮงมันเหนียวเหนอะหนะ <laughs> บ่เป็นตาอยู่บ่าวน้อย love 10สวัสดีมัดรวมนะคะบ่าวน้อยป้าจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ
ร้อนจังสองวันนี้เนาะ
ขอบคุณที่มากดไลค์กด love จะไปแล้วนะคะทุกคน
แม่นั่งนี่ไม่ดี
สวัสดีเพื่อนๆมัดรวมทุกคนทุกท่านนะคะ